ครับผมสวัสดีครับอ่าวันนี้เจอกันทีเดียวสองคันเลยนะครับวันนี้เลิกดีนะครับวันนี้ลูกค้าเราทำการส่งมอบอ่ารถรุ่นยอดนิยมเลยนะครับตัว Max Torque นะครับอ่าตัวนี้สองหนึ่งศูนย์นะครับผมว่าส่วนอุปกรณ์จะเป็นยังไงตามมาดูเลยนะครับ อ่ารุ่นนี้เป็นรุ่น FRR สองหนึ่งศูนย์นะครับหรือรุ่นที่เขาเรียกว่าตัว Max Torque นะครับเอาไปใช้งานเกี่ยวกับเรื่องบรรทุกหินดินทรายของเรานี่รุ่นนี้จะเป็นพระเอกเลยนะครับอ่า คร่าวๆทั่วๆไปอ่าเชิญชม body เลยนะครับ อันนี้เป็น dump ตัว dump นี่จะอยู่ที่หกตันนะครับแล้วก็บรรจุ ประมาณหกคิวสำหรับวิ่งหินดินทรายนะครับที่ใช้มาตรฐานทั่วๆไปนะครับผม ตัวนี้ อันนี้อู่มาตรฐานนะครับต่อจากอู่ เอส เอส ที ของเรานี่เองนะครับซื้อรถครั้งใดนะครับอย่าลืมติดต่อมาที่อีซูซุประกิตสาขาโพธารามนะครับหรือเซลเอียวรถบรรทุกรถสไลด์หรือไม่อย่างนั้นก็ติดต่อตามเบอร์โทรตามนี้ได้เลยนะครับผมวันนี้ซึ่งเลิกลูกค้าของเราก็จะอยู่ประมาณสิบโมงออกได้จริงนะครับ สามหมื่นห้าพัน เป็นจริงแล้วนะครับต่างที่ต่างอะไรกันนะครับไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตกของเรา สามารถที่จะออกรถได้หมดเลยนะครับอันนี้ก็ เป็นจริงแล้วนะครับ สามหมื่นห้าพัน สามารถที่จะออกรถได้นะครับแล้วเดี๋ยว มีรถรุ่นต่อไปยังไงเดี๋ยวเราจะพานำมาดูกันต่อไปนะครับครับผมสวัสดีครับ
The boys are waiting. My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours, damn right. It's better than yours, I could teach you, but I have to charge. My milkshake brings all the boys to the